ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร
กูจะให้มึงขึ้นชกไก่สอน แต่มึงต้องล้มมวยให้กู
ถ้าผมล้มมวย ผมก็หมดอนาคตนะครับเสี่ย
ไอเอก กูให้มึงทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ เพราะว่ากูต้องการปูทางให้สอนมันขึ้นได้เป็นแชมป์ก่อน แล้วถ้าหากว่ามึงทำให้กูไม่ได้เนี่ย กูจะรู้ได้ไงว่าวันหนึ่งเนี่ยอนาคตกูจะปั้นมึงขึ้นเป็นแชมป์เนี่ย แล้วมึงจะไม่ทำอะไรให้กูเดือดร้อนอีก
คือเสี่ยผม ขอโทษนะครับแต่ให้ผมทำอย่างอื่นได้ไหมอย่าให้ผม ล้มมวยเลยนะครับผม หมดอนาคตแน่ครับเสี่ยถ้าผมทำ
ถ้าหากว่ามึงทำไม่ได้เนี่ยนะ ชีวิตการเป็นนักมวยของมึงก็จบสิ้นลง แล้วถ้าหากมึงคิดจะออกจากค่ายกูไปแล้วไปสมัครค่ายมวยอื่นเนี่ย มึงก็น่าจะรู้นะ ว่ากูมีอิทธิพลขนาดไหน กูสามารถตัดอนาคตของมึงได้ มึงเลิกฝันไปเลยชีวิตบนเส้นทางนักมวยของมึงอ่ะ กูให้เวลามึง กูให้โอกาสมึงตัดสินใจอนาคตของมึงเองนะ ถ้าหากมึงอยากเป็นนักมวยเนี่ย มึงก็ล้มมวยให้กู แต่ถ้าหากมึงอยากจะหมดอนาคตนายเอก มันก็เรื่องของมึง
พลอย ดูนี่สิ
อุปกรณ์ตั้งแคมป์เนี่ยค่ะ ดูไปทำไมอ่ะ
พี่ก็จะไปเที่ยวแคมป์นะสิ
พี่วินิตเนี่ยนะคะ ไปกับใครอ่ะ
ไปกับพลอยไง
เดี๋ยวนะคะ ไปกับพลอย แต่ว่าพลอยไปกับเพื่อนนะคะ แล้วพี่ก็ไม่รู้จักเพื่อนพลอยเลยสักคนนะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ไม่รู้จักกันก็ไปทำความรู้จักกันได้
แต่ว่า พี่วินิตกับเพื่อนพลอยไม่น่าจะเข้ากันได้นะคะแค่ไลฟ์สไตล์ก็ต่างกันแล้วอะไปด้วยกันมันก็ไม่สนุกหรอกค่ะ
พลอยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ พี่จะพยายามเรียนรู้ชีวิตของเพื่อนพลอย ว่าเขาชอบทำอะไร แล้วเขาทำยังไง พลอยถึงได้ชอบเขามากขนาดนี้
หมายความว่ายังไงอะคะ
คุณวินิตคะ แขกคุณวินิตมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่วินิต
สวัสดีครับอาร์ตมา นั่งก่อนมา บ้านพี่หายากไหม <laughs> ไม่ยากนะ
พี่พลอย เป็นอะไรครับทำไมทำหน้าดูตกใจขนาดนั้น
นั่งก่อนสิพลอย พี่ขอโทษนะ ที่แอบชวนอาร์ตมาแบบเนี้ยไม่ได้บอกพลอย
ตอนแรกผมก็ตกใจนะครับที่อยู่ๆพี่วินิตก็โทรหาผมแล้วก็บอกว่าเป็นพี่ชายของพี่พลอย แถมยังบอกว่าอยากเจอผมอีก พี่พลอยเนี่ยไม่เคยบอกผมเลยนะครับว่ามีพี่ชาย
พลอยเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ ไม่ค่อยชอบบอกเรื่องส่วนตัวกับใคร ว่าเขามีพี่ชายอยู่ที่บ้านอีกคน
จะโกหกเพื่อปกปิดความผิด หรือบอกไม่หมดเพื่อให้ใครสบายใจ สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้สึกดี
ก็เลยวางแผนไว้ว่าจะพาพี่พลอยเนี่ยไปดูแสงเหนือช่วงปีใหม่หน้าที่พลอยเคยบอกว่าอยากไปฉลองปีใหม่ที่นั่นนะครับ
คุณวินิตแน่ใจเหรอคะว่าอยากให้คุณพลอยทำแบบนี้
ผมไม่ได้เห็นพลอยยิ้มมีความสุขแบบนี้มานานแล้วนะครับป้า
เสี่ยบอกว่าจะปั้นให้มันเป็นนักมวยดังไม่ใช่เหรอครับ ฉันจะหาเวทีเล็กๆให้มันขึ้นชก ซื้อใจมันไว้ก่อน แล้วเอาไว้หลอกล้มมวยแบบนี้แหละ
พี่ต้องการใครสักคนอยู่ข้างพี่แล้วคนคนนั้นก็คือวิวอย่าทิ้งพี่ไปนะ
เธอทิ้งเขา จนเขาต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับไปหาเขา ถึงขั้นต้องยอมล้มมวย
พี่เอกบอกความจริงมาสิว่านี่มันคืออะไร เออใช่นี่มันอะไรเนี่ย
เพื่อนพี่มันหักหลังพี่พี่ถูกใส่ความอยู่
แล้วทำไมพี่ถึงไม่บอกพี่ เอ้ยทำไมพี่โอ๊ยแล้วทำไมพี่ถึงไม่บอกวิว
วิว พูดกับพี่โอ๋ดีๆดิ
ไม่ใช่ของตัวเอง
ดัง
ก็นี่ก็ปั่นอยู่
เมื่อเช้าเดินมาถึงวันนี้โอ๋
ไม่มี
เมื่อเช้าไง
ไม่เคย
ไงโอ๋
ไม่
โอ้โห
ถามจริงมึงเขียนยันเอาไว้เหรอ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบกับ Club Friday The Series The Last Happy New Year ขอเชิญผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม ควิกแสบแซบรับโชค เพียงเลือกคำตอบที่คิดว่าใช่ พร้อมเหตุผลสั้นๆที่ว่า ถ้าเลือกได้เราอยากเป็นใครใน Club Friday The Series The Last Happy New Year เพราะอะไร A พลอย สวย แสบกระแทกใจ เลือกคนรักที่เพียบพร้อม พอชีวิตคู่มีปัญหา ก็หาอีกคนมาเติมเต็มความสุข B วิว สวย รักคนด้วยหัวใจ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ควรรัก จนความรักทำให้ทั้งเจ็บทั้งแสบไปทั้งใจ แต่ก็ยังมั่นคงในความรัก สามารถร่วมสนุกได้ที่ Facebook Quick แสบ เหตุผลใครโดนใจที่สุด รับของรางวัล 10 รางวัลทุกเดือน กิฟต์เซ็ตจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ พร้อมของรางวัลสุดพิเศษจาก Club Friday The Series จำนวน 3 รางวัล และกิฟต์เซ็ตจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบจำนวน 7 รางวัล ประกาศผลวันที่ 12 พฤษภาคม ทาง Facebook Quick แสบ
นี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมัน